สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พิมวาก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการที่จะเริ่มออกกำลังกายที่บ้านหรือว่าใครที่ออกมาแล้วอยาก up level การออกกำลังกายของตัวเองแต่ไม่รู้จะต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกที่ควรจะต้องมีนะคะ ควรเน้นว่าควรนะ ถ้าเกิดจะออกกำลังกายที่บ้านก็คือเสื่อนั่นเองนะคะ ความสำคัญของมันอ่ะมันจะช่วยเรา save หลาย ๆ ส่วนของร่างกายอ่ะเช่น ข้อเราเป็นต้นนะคะ แบบหลังหลึงอะไรเงี้ยบางทีบางคนแบบ sit up หรือแบบทำอะไรอย่างเงี้ยหลังไปอยู่บนพื้นแล้วบางทีแบบพื้นมันแข็งอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราแบบบาดเจ็บได้นะทุกคนคนหลาย ๆ คนอ่ะรู้สึกว่าเสื่อมันสำหรับแบบโยคะหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่จริงๆเสื่อมันมีให้เลือกหลายแบบมากนะคะ ทุกคนอันนี้ใช้มานานแล้วแหละแบบซื้อมาโคตรแห่งความแพงนะคะ ทุกคนแต่ว่าพิมวารู้สึกว่ามันคุ้มเงินดีก็คืออันนี้เป็นหนึ่งในอันที่รู้สึกว่ามั่นคงดี เวลาเลือกเสื่อเนี่ยมันก็จะมีความหนาอีกพิมวาถนัดอัน 5 มิลนะคะทุกคนแต่ว่าใครที่แบบโอ้ยเล่นมานานแล้วชอบความรู้สึกของพื้นกว่าหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะเล่นแบบ 3 มิลอะไรอย่างงี้แทนนะความต่างกันก็คือพวก 5 มิลพวกอะไรเงี้ยมันจะ support ข้อเราได้ดีกว่านะคะแต่พวก 3 มิลอะพวกสายโยคะ Ashtanga อะไรเงี้ยเขาชอบกันเพราะเขารู้สึกว่ามันได้รู้สึกถึงพื้นแล้วมันมั่นคงกว่าอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ถนัดไปนะ เวลาเราเลือก mat ที่มันหนามากๆเวลาเราเหยียบหรือทำอะไรที่มันค่อนข้างต้องการการ balance เยอะอะมันจะค่อนข้างยาก อันนี้เป็นอีกอันที่พิมวามีเหมือนกันมันนุ่มๆแล้วโหวงเหวงกว่าหน่อยเวลาวางบนพื้นจะรู้สึกว่าเออมัน balance ค่อนข้างยากแล้วไม่ค่อย stable เท่าไหร่เพราะว่าเนื้อมันไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะมันก็เลยเอาไว้ใช้เวลาที่แบบรองเท้าจะต้องไปอยู่บนนั้นเยอะๆแล้วพิมวากลัวแบบอันนี้มันพังนะคะ ก็เลยใช้อันนั้นในการแบบทำอะไรที่มันดูค่อนข้างแบบว่าหนักๆนะปกติแล้วส่วนใหญ่พิมวาจะใช้อันนี้ทั้งเล่นโยคะแล้วก็เล่น weight แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกคนมันไม่จำเป็นจะต้องแพงก็ได้เข้าใจป่ะคือเราอ่ะควรจะแบบว่าเลือกอันที่มันเหมาะกับการออกกำลังกายที่เรากำลังออกอยู่อ่ะเช่นแบบใครเล่นโยคะก็ลองหาเสื่อโยคะที่แบบโอเคในงบเราก็ได้อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมันแบบอยู่ที่ความถนัดและความชอบของแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยโอเคค่ะทุกคนอย่างต่อไปที่อยากจะ recommend ก็คือดัมเบลนั่นเองนะคะ เป็นการเพิ่มความ intense ใน workout ของเราได้นะ จริงๆมันสามารถเอามาประยุกต์ได้หลายแบบเลยใน home workout ของเรานี่แหละนะก็รู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ลงทุนแล้วคุ้มดีสำหรับพิมวาส่วนตัวจะใช้แบบ 5 ปอนด์กับ 10 ปอนด์เยอะที่สุดนะคะ ซึ่งมันก็คือน้ำหนัก 2.27 กิโลกรัมนะอันนี้แล้วก็ 10 ปอนด์มันเท่ากับ 4.54 ใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดใครเล่นมาสักพักแล้วรู้สึกอยากได้แบบ intense กว่านี้ สามารถแบบเอา 15 กับ 20 ปอนด์ได้ เช่นเดียวกันนะแบบใช้อันเดียวก็ได้ 20 ปอนด์หรืออะไรเงี้ยเออมันสามารถเอามาประยุกต์ได้แต่สำหรับมือใหม่อะเพราะว่าแนะนำว่าเอาเบาๆไว้ก่อนนะคือโอเคที่สุด คือดัมเบลอะมันสามารถใช้ได้กับหลายอย่างเลย เช่น squat เป็นต้น ใครจะทำแบบ deadlift แบบเล่นแขนอะไรได้หมดเลยอะคือมันสามารถเอาไปใช้ได้หลายแบบมากๆนะคะที่พิมวาบอกว่าให้มือใหม่อะเริ่มจากน้ำหนักเบาๆอะเพราะจริงๆแล้วเราควรจะศึกษาฟอร์มในการออกกำลังกายให้มันถูกต้องก่อนแล้วค่อยเพิ่ม weight เข้าไป ถ้าฟอร์มเราผิดแล้วเราไปเพิ่ม weight หนักๆอีกเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบเออมันไปลงหลังล่างแทนหรือแบบข้อเข่าข้อกระดูกอะไรที่มันไม่ควรจะต้องลงตรงนั้นนะก็ทำให้บาดเจ็บได้นะคะสำหรับดัมเบลนะคะทุกคนวิธีเลือกใช่ไหมคือพิมวาจะเลือกอันที่ grip ค่อนข้างดีนะคะอย่างอันเนี้ยเวลาเราจับอะมันจะไม่ค่อยร่วงนะคะ ทุกคนมันจะมีบางอันที่มันเป็นแบบปูนหล่อๆมาแล้วเป็นซิลิโคนหุ้มๆวางแรงนิดนึงมันอาจจะแตกหรือแบบมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายจากการที่แบบ grip มันไม่ดีแล้วร่วงใส่เท้าอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นก็พยายามหาอันที่มันค่อนข้าง grip แบบโอเคโอเคหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้พิมวาขโมยแฟนมานะคะ มันจะเข้าไป ค่อนข้างคล้ายๆอันที่มันอยู่ในฟิตเนสก็คือโอเคเลย อย่างต่อไปที่จะแนะนำก็คือพวก band นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วมันมีหลายประเภทกว่านี้ แต่ว่าพิมวาเลือก2อันนี้ที่ใช้บ่อยที่สุดมาให้ดูกันนะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะนะคะทุกคน อันนี้คืออันที่แนะนำมากๆ อันนี้มันเป็นแบบ medium นะคะแล้วก็เป็นแบบ high นะ จริงๆมันมีแบบ light ด้วยนะ ใครที่เริ่มออกกำลังกายใหม่แรกๆ จะแนะนำซื้อแบบ light นะคะ อันนี้เขาเรียก hip band นั่นเองนะ สมมติเรานอนแล้วเราแบบแค่ยกขาขึ้นมาอย่างเงี้ย ปกติเรายกขามันจะไม่ได้มีแรงต้านถูกป่ะ แต่ว่าพอเราใส่อันนี้ปุ๊บ มันก็จะแบบ เอ้ย มีแรงต้านให้นิดนึงอะไรอย่างงี้ จะช่วยให้แบบว่ากล้ามเนื้อของเราได้ใช้งานได้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเมืองนอกอ่ะฝรั่งอ่ะเขาฮิตกัน มันสามารถทำให้เราแบบโฟกัส workout เราอ่ะได้ดีขึ้น ส่วนตัวแล้วพิมวาใช้กับการ squat โดยเฉพาะเลย เพราะรู้สึกว่ามันช่วยแบบ save เข่าเราได้ค่อนข้างดีอะไรเงี้ย ช่วย keep position ที่ปกติมันจะหลงแหลงหลงแหลงอะให้มันโอเคขึ้นหน่อย สมมติใครทำ push up หรืออะไรเป็นต้นเราก็ใช้ band นี้ปุ๊บลงไปอย่างงี้ก็ได้ มันก็แบบเออเป็นอีกหนึ่งใน choice ที่แบบว่า save ร่างกายเราได้ดีมือใหม่แบบว่าแนะนำมากๆเลยนะ อันต่อไปที่อยากแนะนำนะคะก็คือ kettlebell นั่นเองนะ อันนี้พิมวารู้สึกว่ามันแบบอันเดียวจบอะทุกคน คือบางทีดัมเบลมันจะต้องแบบหลายๆอันอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่อันนี้มันค่อนข้างคล้ายๆกัน คืออย่างสมมติใครจะถือใช่ไหมแล้วก็ค่อย squat เงี้ยรู้สึกว่าเออ grip มันค่อนข้างโอเคกว่าการถือดัมเบลปกตินะคะทุกคน แล้วก็ทำ plank twist อย่างงี้เป็นต้นใช่ไหมเราก็สามารถถือน้องแล้วก็แบบเออ twist ไปได้ ใครจะแบบทำ deadlift ทำอะไรได้หมดพิมวารู้สึกว่ามันเอาไป add ใส่ home workout อะที่แบบตามคลิปที่เราเล่นต่างๆอะไรเงี้ยได้ แล้วมันไม่ต้องมีหลายอันไม่ต้องซื้อหลายอัน แล้วมันก็แบบเออเออมีอันเดียวที่บ้านแล้วก็จบอะอันเนี้ยมันแอบเหมาะกับคนที่รู้ว่าตัวเองต้องใช้น้ำหนักเท่าไหร่นิดนึงอะคือคล้ายๆกับดัมเบลแหละเราต้องรู้น้ำหนักเราใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยพอมันเป็นน้ำหนักเดียวใช่ไหมเออเราก็หาน้ำหนักที่แบบไม่ได้เบาไม่ได้หนักเกินไปสำหรับเราก็คือโอเค อันต่อไปที่อยากแนะนำนะคะ เป็นอันนี้นะเป็น multi functional resistance band นั่นเองนะข้อดีของมันคือมันทำได้หลายอย่างหลายท่ามากเอาเท้าเหยียบไว้แล้วคือ pull up มาหรือแบบว่าใครเอาไปเกี่ยวกับประตูแล้วแบบดึงเข้าอย่างนี้ก็ได้ คือมันค่อนข้างทำได้หลากหลายอย่างนะคะพิมวารู้สึกว่ามันก็เป็นการเพิ่ม resistance คือซื้ออันเดียวอะแล้วมันเล่นได้หลายอันมันก็ไม่ค่อยเปลืองตังค์บางคนเล่นไม่ค่อยระวังมันอาจจะแบบเออไปดีดหน้าหรืออะไรอย่างนี้ได้นะ อันนี้มันก็งงนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยคือพิมวาชอบ เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรอะหลายความหนืดเนาะหลายความโหดสำหรับคนที่แบบอยากเล่นเบามากๆอะไรอย่างนี้ต้องไปถึงแบบหนักๆอย่างนี้นะคะสามอันนี้พิมวาซื้อมาจากแบรนด์ไทยนะ ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่อยากจะไปสั่งของเมืองนอกของ Everyday by P นะคะไอ้ Booty Band อะแนะนำมากเพราะว่าพิมวารู้สึกว่าใช้มาหลายแบรนด์แล้วของอันนี้แบบค่อนข้างโอเค แล้วก็เทียบเคียงกับแบรนด์เมืองนอกได้เลยโอเคสิ่งต่อไปนะคะ เป็นสิ่งที่เกือบจะสำคัญที่สุดแล้วให้ลองจากแบบ mat หรืออะไรอย่างนี้เลยคือรองเท้านั่นเองนะคะ ทุกคนคือใครเล่นกีฬาเยอะๆจะรู้ว่ารองเท้ามันสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งในสิ่งที่แบบถ้าเราไม่มีอ่ะมันก็อาจจะทำให้เราบาดเจ็บทางการเล่นกีฬาได้นะคะ ทุกคน อันนี้พิมวาเอามา2คู่ที่ชอบๆแล้วกัน แต่ว่าไม่ได้แนะนำให้แบบซื้อยี่ห้อเหล่านี้นะแค่แบบแนะนำประเภทรองเท้าให้ดูแล้วกันนะ ปกติเวลาไป weight นะคะพิมวาจะถนัดอะไรที่มันค่อนข้างแฟลตนิดนึงพี่ที่เกาหลีไปเล่น weight ด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำมาด้วยแล้วก็พี่ที่ไทยที่เป็นเทรนเนอร์เขาก็แนะนำมาด้วยนะจะใส่เป็นแบบอะไรที่มันแฟลตๆอย่างนี้จริงๆแล้วมันก็มี Converse Chuck Taylor กับ Vans ที่เขาฮิตๆกันนะคะ ที่เขาใส่ๆกันแล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากอะไรเงี้ยส่วนตัวพิมวาจะชอบแวนมากกว่านะ แต่ว่าถามว่าแบบโอ้โหว้าวซ่าเป็นรองเท้ายก weight ที่ชอบที่สุดไหมก็คือไม่นะคะ ตอนนี้ก็คือหาอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครมีแนะนำก็สามารถพิมพ์มาได้ อันนี้จริงๆพิมวารู้สึกว่ามันเหมาะกับมือใหม่เพราะว่าราคามันไม่ได้แรงมากแล้วมันก็ค่อนข้างแบบใช้ได้โอเค ใครที่ยก weight หนัก มากๆอาจจะไม่แนะนำนะคะแบบอย่างมือใหม่มันไม่ได้ยกหนักมากใช่ไหมรองเท้าที่มันแฟลตอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เท้ามันไม่แบบอย่างเงี้ยเวลามัน squat ลงมามันก็นิ่งขึ้นอะไรอย่างงี้ส่วนอันนี้เป็นรองเท้าที่ตอนนี้พิมวาใช้วิ่งนะคะของ ASICS นะจริงๆอันนี้ไปซื้อมาตอนที่อยู่เกาหลีแล้วมันแบบอะไรก็ได้ที่เดินสบายที่สุดค่ะอะไรเงี้ยมันก็เป็นรองเท้าที่ค่อนข้าง support เรื่องการเดินการวิ่งของเราค่ะ ASICS ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่รู้สึกว่าเขาทำรองเท้าเดินรองเท้าวิ่งค่อนข้างโอเคแต่ว่าตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังหารองเท้าวิ่งที่ชอบไม่ค่อยได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครมีแนะนำพิมพ์มาด้านล่างได้นะคะสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่ารองเท้าอ่ะมันคือส่วนที่ควรจะต้องเสียตังค์ที่สุดแล้วอ่ะใครแบบอยากซื้อรองเท้าแพงอะไรเงี้ยมาลงตรงรองเท้าได้เลยเว้ยบางทีใครเลือกรองเท้าที่ไม่เหมาะกับเราอย่างงี้ใช่ไหมหรือแบบเล่นเช่นสมมติบางคนไปตีแบดแล้วไม่ยอมซื้อรองเท้าแบดดีๆมันก็อาจจะวิ่งวิ่งแล้วก็แบบโอ๊ยเจ็บเข่าหรือแบบโอ๊ยข้อเท้าพลิกหรือเป็นนักวิ่งเราซื้อรองเท้าวิ่งไม่ดีมันก็จะแบบแอะแบบไปเจ็บตรงอื่นที่ไม่ควรเจ็บอะไรเงี้ยเนาะลงทุนกับรองเท้าเถอะมันคุ้มอย่างต่อไปนะคะทุกคนก็คือเชือกกระโดดนั่นเองนะทุกคนมันต้องรู้จักอยู่แล้วแหละอันนี้คือพิมว่ามันเป็นคาดิโอที่ค่อนข้างแบบไม่ได้แพงขนาดนั้นและดีนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในคาดิโอที่ work แนะนำเชือกกระโดด2แบบละกันอันนี้มันเขาเรียก speed rope ใช่ไหมมันจะเป็นเชือกที่มันโดดค่อนข้างแบบไปได้ไวหน่อยนะคะซึ่งถ้าใครไม่ดูคลิปกระโดดเชือก 1,000 รอบต่อวันอะไรของพิมวาที่เคยทำ challenge กันไปรอบนึงแล้วนะคะสามารถไปดูได้นะคะอันนั้นนะพิมวาก็ใช้เชือกประเภทนี้อันนี้มันเห็นผลจริงแล้วพิมวารู้สึกว่ามันค่อนข้างสนุกนะเพราะว่านอกจากที่เราจะโดดบางคนเขาเล่นท่าด้วยอะไรด้วยนะคะเคยเห็นแบบพี่ลูกกอล์ฟเขาใช้เหมือนกันที่แบบกระโดดแล้วแบบโฆษณาแว่นแล้วแว่นไม่หลุดเลย <laughs> มันตลกตลกดีอะเชือกอีกประเภทหนึ่งที่พิมวาชอบใช้อะก็คือเป็นเชือกเหมือนเชือกสนามมวยอะทุกคนที่มันแบบเส้นหนาๆเลยอะไรเงี้ยใครที่ต่อยมวยอะต้องโดนกระโดดเชือกสนามมวยทุกคนนะคะอันนั้นอะคือมันหนักมากคือแบบโดด4นาทีคือแม่ง burn โคตรเยอะเลยเป็นเชือกแบบที่ถ่วงน้ำหนักน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะใครที่แบบอยากบิวความแข็งแรงหรือความอึดความทนตัวเองเพราะก็จะแนะนำเป็นแบบนั้นอันต่อไปนะคะอยากแนะนำเครื่องชั่งน้ำหนักซึ่งขอพูดเป็น disclaimer ก่อนคือว่าไม่ได้จะให้ซื้อเพื่อจะแบบว่าเป็น obsess กับตัวเลขว่าเฮ้ยเราต้อง track ผลแบบตาชั่งเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีวิธี track ผลในการออกกำลังกายหรือแบบ fitness journey ของเราค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเป็นอัน basic ที่เขาใช้กันในยิมเนาะอันนี้เป็นที่พิมวาใช้เป็น InBody นะคะรู้สึกว่าบางทีมันทำให้เราได้ track progress ของเราอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะมันเห็นทั้ง body fat ใช่ไหมเปอร์เซ็นต์ muscle อะไรเงี้ยเราดูพวกนั้นเราก็จะได้รู้ว่าcomposition ร่างกายของเราอ่ะมันกำลังไปทางที่ถูกต้องไหมอะไรอย่างงี้เนาะบางทีน้ำหนักลดจริงแต่ว่าลดเป็นกล้ามเนื้อลดไขมันไม่ลดอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เป็นตัวที่พิมวารู้สึกว่ามันเอาไว้ track พวกนี้ที่มันละเอียดขึ้นทำให้เราแบบรู้สภาพรวมของร่างกายเราได้ดีขึ้นนะสำหรับมือใหม่อ่ะจริงๆมันไม่ต้องขนาดซื้อ InBody ก็ได้เดี๋ยวนี้ InBody มันก็ไม่ได้ราคาแพงแล้วนะคะเราหาเครื่องชั่งที่มันแบบ accurate แล้วก็แบบตัวเลขเป๊ะค่อนข้างแบบไม่เวียงๆอะไรเงี้ยพิมวารู้สึกว่าก็โอเคแหละต่อไปก็คือ smart watch นั่นเองนะคะทุกคนจริงๆมันก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่แบบหลายๆคนมีอยู่แล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคามันก็ไม่ได้แรงมากแล้วก็มีแบบหลากหลายให้เลือกกันนะจริงๆ smart watch มันเป็นอุปกรณ์ tracking ที่พิมวารู้สึกทำให้การออกกำลังกายมีประสิทธิภาพแล้วก็สนุกเพราะว่าบางทีเราได้เห็นว่าแบบเฮ้ยวันนี้เราออกไปเท่านี้หรือเฮ้ยวันนี้เราไม่ค่อย active เลยนะแบบมันก็ขึ้นมาว่าแบบว่าวันนี้เราไปได้แค่นี้แบบอยู่ออกกำลังกายอีกสักหน่อยมาอะไรเงี้ยมันทำให้โดยรวมของเราแล้ววันหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งอ่ะมันค่อนข้าง track ความ active ในชีวิตเราได้ดีขึ้นนะคะพี่มาไปถามหมอมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วคนเราควรออกกำลังกายให้ได้อาทิตย์ละ 150 นาที ซึ่งบางทีอ่ะเราก็ไม่ได้ track อะไรตรงนั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยเวลามันมี smart watch แบบนี้มันก็ค่อนข้างช่วยในการ track อะไรแบบนี้ได้ดีนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นหลายๆอันเดี๋ยวนี้มันก็ track หัวใจหรือว่าแบบเวลาไปวิ่งข้างนอกมัน track distance ระยะทาง blah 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 ให้เราได้เรียบร้อยเนาะมันก็ทำให้การดูผลการออกกำลังกายของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ สุดท้ายนะคะกระติกน้ำนั่นเองนะคะ เพื่อนคู่ใจที่ทุกคนที่ออกกำลังกายควรมีอย่างแรงนะคะหนึ่งใน key หลักในการ recover ในการออกกำลังกายคือการดื่มน้ำนั่นเองนะขอแบบออกตัวก่อนว่าเป็นคนบ้ากระติกน้ำมากที่บ้านมีกระติกน้ำเยอะจนคิดว่าตัวเองเปิดร้านขายกระติกน้ำได้แล้วนะคะ ทุกคนจะมาบอก trick ในการเลือกกระติกน้ำแล้วกันนะ1ทน2คือสะดวกกับไลฟ์สไตล์เรา ปกติแล้วเวลาแบบกินน้ำใช่ไหมพี่มาออกกำลังกายก็จะชอบอะไรที่มันหยิบและดูดได้เลย แบบอันเนี้ยก็จะเหมาะกับไว้ที่บ้านหรือแบบที่ที่มันไม่ต้องขยับเยอะใครสายแบบ hiking หรือแบบเดิน trail หรือแบบอยากได้อะไรที่มันค่อนข้างแบบ durable หน่อยนะคะ ก็ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะ work กว่าเพราะว่าเวลาออกไปข้างนอกเราใส่เป้ใส่อะไรหรือเราเกี่ยวไว้กับเป้เราอย่างนี้ก็ได้ปุ๊บมันก็จะสามารถไปได้โดยที่มันไม่หกนะคะ ทุกคนเป็นอะไรแบบนี้นะแต่ว่าส่วนตัวแล้วพิมวาชอบอะไรที่มันเก็บความเย็นความร้อนได้ค่อนข้างดีนะคะอันนี้แบบเน้นสวยไปข้างนอกคาเฟ่อะไรเงี้ยไอ้พวกนี้ก็คือแบบมันไม่ได้ถูกแหละ แต่รู้สึกว่ามันเก็บความเย็นแบบโอ้โห ประเทศไทยก็โซร้อนเนาะแบบว่าเก็บความเย็นได้ข้ามวันข้ามคืนมากๆนะคะ หรือแบบช่วงไหนคอแหกๆอะไรอย่างงี้ใส่น้ำร้อนไปมันก็คือแบบโอ้โหแบบตื่นมาวันพรุ่งนี้มันยังร้อนอยู่เลย ราคาสูงจริงแต่ว่าใช้มานานมากๆแล้ว เช่นนี้ใช้มา 2 ปีแล้วมันก็ยังไม่พังนะคะเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าก็คุ้มดี อย่างสุดท้ายอันก็อยู่ในโซนขวดๆเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็คือโปรตีน shaker นั่นเองนะสายออกกำลังกายอ่ะคือหลายๆทีเราก็จะต้องกินโปรตีนใช่ไหมเพื่อที่จะแบบให้มันไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่เราเพิ่งทำสึกหรอไปตอนเล่นนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นก็เลยจะแนะนำ shaker ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายแบบมากบางอันมันก็แบบเนี่ยถอดออกมาใส่น้ำเก็บยาอะไรอย่างงี้ได้ด้วย ก็เอาที่ตัวเองถนัดสะดวกแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลนะคะอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งเจ้าอันที่มันล้างง่ายเว้ยเพราะว่าโปรตีนนะบางทีแบบเวลามันล้างยากๆแล้วมันไปติดอยู่ในซอกแล้วมันก็จะเหม็นแล้วก็อีตัว shaker พิมวาจะไม่ชอบอันที่มันเป็นเหล็กเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ากว่ามันจะล้างออกมาได้นั้นมันแบบช่างนานเหลือเกิน ก็จะชอบที่มันเป็นลูกบอลที่มันแบบงุ้งงิ้งอะไรงงนิดนึงแต่แบบมันค่อนข้างล้างง่ายอะไรอย่างงี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนหวังว่าจะชอบคลิปแบบนี้กันนะใครชอบที่พิมวาแบบมาแนะนำอุปกรณ์หรืออะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ หรือว่าใครมีแบบยี่ห้อที่ตัวเองแบบอยากป้ายยาเพื่อนๆแบบอันนี้ดีมากเลยค่ะอะไรแบบแนะนำรองเท้านี่พิมพ์ไว้ข้างล่างเลยเดี๋ยวจะไปตามไล่อ่านไล่คอมเมนต์นะคะเผื่อแบบจะมีของดีๆมาให้เราได้ช้อปปิ้งกันบ้างนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะมี EP ต่อไปของอะไรแบบนี้ไหมพิมพ์มาบอกกันละกันนะว่าอยากดูให้แบบแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาดูคลิปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พิมวาด้วยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวนี้มีแบบ Super Thanks นะคะสามารถให้ค่าขนมพิมวาได้นะ <laughs> เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ติดตาม Social Media พิมวาได้ทั้งทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย